จะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี
หนึ่งณรงค์วิทย์รวมศิลปินนักร้องคุณภาพ ถ่ายทอดบทเพลงรักหลากหลายอารมณ์ ประกอบละครซีรีส์ สี่หัวใจแห่งขุนเขา
ให้ใจของเรา ต้นเหตุของความเสียใจ ก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากัน ได้แต่คิดและทำอะไรไปตามต้องการ โดยไม่สนใคร ต้นเหตุของรอยน้ำตา ไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทนเก็บไว้ ผิดอะไรไม่เคยคิดถามเมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดีที่สวยงาม
โอ้โห
ค่ะ
เหมือนดูละครเลยเห็นไหม
ค่ะ คุ้นหูกันนะคะสำหรับเพลงให้รักเดินทางมาเจอกันก็เป็นบทเพลงที่ใช้ประกอบละครซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขานะคะ
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักร้องรวมทั้งผู้ที่แต่งเพลงนี้ด้วยนะคะคุณโบลิ่งมานิดา
อืม อืม
และก็คุณหนึ่งณรงค์วิทย์นะคะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีทั้งสองท่า
ค่ะ
ับ
นครับสวัสดีครับ
ค่ะ คือเพลงให้รักเดินทางมาเจอกันเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณหนึ่งก็คือหมายความว่าเป็นเพลงที่ มีสี่เวอร์ชัน
ใช่เป็นเพลงธีมของสี่หัวใจแห่งขุนเขาอะครับคือใช้ทั้งธาราหิมาลัยดวงใจอัคนีปฐพีเล่รักแล้วก็วายุภักษ์มนตราเลยครับ
เพลงธีมของละครเรื่องนี้ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าความพิเศษของเพลงนี้ก็คือว่าเพลงเดียวเนื้อเดียวทำนองเดียวแต่ว่าเราเรียบเรียงเป็นสี่สไตล์อะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างในธาราหิมาลัยที่น้องดาเอ็นโดรฟินร้องเนี่ยเอ่อก็จะเรียบเรียงออกมาเป็นพ็อปที่ออกออเคสตรานิดนึงเพราะมันจะเข้ากับบรรยากาศที่แบบมีการไปถ่ายทำที่เนปาลแล้วก็มีความเป็นแบบเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยคือคือ
อืม
ค่ะ
มันก็มีความเป็นออเคสตรายิ่งใหญ่สมกับการเปิดตัว
อืม
สี่สิบ ปีช่อง สาม ครับละคร
ค่ะค่ะ
ครับอืม
พิเศษครับ
ค่ะ พอดวงใจอัคนี
พอดวงใจอัคนีปุ๊บก็เป็นเวอร์ชั่นที่น้องโบลิ่งร้องคู่กับน้องป๊อปแคลอรี่บาบราซึ่งวันนี้ติดธุระนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เวอร์ชันนี้ก็คือเข้ากับ สไตล์ของละครที่เป็น comedy บรรยากาศจะ
เออ
อืม
เป็นแบบว่า country modern country ฮะ
ค่ะ
ฮะ
ก็เลยเปลี่ยนไปเราก็ up จังหวะจากเพลงช้ามาเป็นเพลง
ค่ะ
medium มีจังหวะ
ฮะ
อ๋อ
เปลี่ยน feel จากเพลงเพลงเหงาๆเศร้าๆไปเป็นเพลงน่ารักน่ารักไปเลย
คือทุกเวอร์ชันเนี่ยการ
ใช่ค่ะ
arrange เพลงนี้ก็จะให้เป็นกลิ่นของละครเรื่องนั้น
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
และอย่างน้องโบว์ลิ่งมาร้องเพลงนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งมันมีหลายเวอร์ชันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราต้องไปฟังเวอร์ชันอื่นไหมหรือว่าไม่ฟังเลย
หรือว่าดูดวงใจอัคนีอย่างเดียวเลย ไม่ต้องดูซีรีส์อื่นแล้ว
<laughs>
จริงๆแล้วตัวตัวละครเองคือโบก็ดูดวงใจอัคนีอย่างเดียวเพราะว่าเพราะว่าคือตอนแรกไม่ได้ดูค่ะแต่คือโบโบไม่เป็นคนไม่ค่อยดูละคร
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเริ่มดูที่ดวงใจอัคนีปุ๊บแล้วก็ดูต่อเลย เพราะว่าติดน่ารักอะค่ะทั้งพระเอกนางเอกน่ารักดี
ค่ะ เออ
อืม
ค่ะ
ฮะ
ทำงานนี้มีความกดดันเลยไหมคะพี่หนึ่ง
มากครับ
เพราะว่าแหม
มาก
คาดหวังนะคะ
ก็ว่าครั้งวันแรกที่ที่ทางพี่หนุ่มกฤษนะฮะผู้กำกับก็โทรมาติดต่อเนี่ยก็แบบโอ้โหเราต้องคือความมันมีสองความรู้สึกคือความรู้สึกแรกคือดีใจและภูมิใจมากที่ทางช่องสามให้ความไว้วางใจให้ทำโปรเจกต์ที่เป็นละครยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะหูสี่สิบปีช่องสามเนี่ย
ค่ะ
คือในในความในความดีใจภูมิใจมันจะมีความกดดันเข้ามาอยู่ว่าอุ๊ยเราตกลงไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำได้หรือเปล่าอะไร
อืมเป็นซีรีส์ละครที่เห็นได้ชัดว่าเพลงนี่ส่งจริงๆนะฮะนี่ต้องยอมรับนะฮะ
เออ ใช่ ใช่แล้วก็ วันนี้ไม่ต้องกดดันอะไรแล้วนะคะ เพราะเป็นที่ยอมรับแล้วค่ะ
ฮะ
แล้วนี้พี่หนึ่งก็มีซีหัวใจแห่งขุนเขาเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ซีดีนะคะ มามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
นึกว่าคุณจ้อ <laughs> คุณจ้อหันมาห้าแผ่นด้วยกันนะครับ
<laughs> ในนี้มีกี่เพลงนะคะ
มีทั้งหมดสิบ track ครับ
สิบแทร็กนะคะ
อ่า
สิบ
อืม
ศูนย์แปดสี่สามสามสามสี่สี่หกศูนย์นะครับนอกจากเพลงอ่าเพลงธีมแล้วเนี่ย
track เก้าเพลงครับ
ค่ะ
ก็จะซีรีส์แต่ละซีรีส์ก็จะมีเพลงต่างหากอยู่ด้วย
ใช่ครับ
อ่า ค่ะเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
นะฮะ ครับ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ